ขีดขนตาแพ้อย่างเดียว
ใช่ครับนี่อ๋อใช่ใช่เนี่ย
ขอบตาแพ้ขอบตาแพ้อ่ะ
ซอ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 
เดี๋ยว
เลาะ
อาจารย์จะกินวันนี้เลยเปล่ามัน
น้ำมะพร้าว
นี่ถ้าไม่แตกเนี่ยผมยอมเสียมีดเลยเนี่ยอาจารย์
อืมเอาละเว้ย
มันแข็งเว้ย
โรงโรงแรมห้าดาว
แข็งตรงเนี้ย มาผ่ามะพร้าวที่ต่าง
มาปอกปอกมะพร้าวตอนนี้เว้ยเอา
ไม่คือถ่ายก่อนแล้วเว้นวรรคไว้ก่อนเอาให้แตกก่อน
เออเอาลุยครับ
แข็งครับเปลือกแข็งมากเลย
นะ
แตกเสียงอย่างเงี้ยก็แตก
แตกไหม มีดผมแตก
เดี๋ยวให้ขอบตาแพะหนึ่งอัน
กูแล้วมันขึ้น อย่าบอกคุณเอ้ยเพื่อนเอ้ยอย่า
น้องเอามาเหยือก
ใครจะเสียใครจะได้ครับตอนนี้ครับ ไม่รู้ว่าใครจะเสียใครจะได้ผมได้อยู่แล้วครับตอนนี้
ใช่เหรอ
นี่แต่ไม่มีน้ำออกมาเลยนะ
เฮ้ยอ่ะเออ พี่สาธิตอาจจะชนะก็ได้
เหรอ
ใช่
เป็นร้อยกิโล มาฉีกหน้ากันที่นี่
เฮ้ย
ปั๊บปั๊บปั๊บ
หุยโอ่
นี
้
เป็น
เฮ้ยกะทิครับกะทิครับ
นี่
ของแท้ นี่ของแท้บอกแล้วว่าต้อง
ใช่ครับ ในนี้ของแท้อ่ะ
ข้องแท้
เป็น
นี่ครับนี่ครับ
ข้องแท้
ผม
อ๋อน้ำตาลเหรอแม่จะต้มน้ำตาลไหม
ของแท้ครับของแท้ครับ
ต้องกินน้ำตาลเหรอ
น้ำตาล
เนี่ยแบบ
ใช่ใช่ใช่ไม่กินก็ต้องแช่ตู้เย็นไว้
อันนี้ครับอันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ
เดี๋ยวไปขอน้ำตาลใส่หน่อย
กะทิครับ
ขอขอทิชชู่หน่อยนะครับอาจารย์ครับ
น้ำมะพร้าวกะทิ
ได้ค่ะได้
มะพร้าวกะทิครับอันนี้ของแท้ครับ
ครับของแท้
ราคาหนึ่งร้อยสามสิบบาทของจริงครับไม่ใช่
ไม่ใช่บาทบาทสามสิบ
หนึ่งจุดสามศูนย์ หนึ่งร้อยสามสิบ ไม่ใช่ หนึ่งจุดสามศูนย์
โอ้โห
เพื่อนรักนี่มันไม่ทำให้เสียหน้าจริงๆไม่เหมือนเพื่อน